นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สีละปริภาวิโตสมาธิมังคโลโหติมหานิสังโส สมาธิปริภาวิตาปัญญามหังคลาโหติมหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตังสีลังธัมมะเววะอาสเวนิติมุจจติ สีลัสสะธัมมปริยายัสสะ อัตโทสาทายังสันเตสุสัพพจังโสตัโต ติณโอกาสนี้ เป็นเวลาที่จะได้บรรยายธรรมและฟังธรรม การฟังธรรมก็ดี การบรรยายธรรมก็ดี เป็นการปฏิบัติสมาธิอีกประเภทหนึ่ง เพราะผู้บรรยายธรรมก็ต้องมีสติควบคุมจิต คอยรักษาคำพูด สำนวนคำพูด ให้เหมาะกับจริตของผู้ฟัง ผู้ฟังจะตั้งใจจดจ่อมีสติกำหนดรู้จิต โดยเอาเสียงแห่งการแสดงธรรมเป็นอารมณ์จิต เป็นสิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติ โสตทวาร ทวารคือหู ประตูคือหู เป็นช่องทางเข้าออกของอารมณ์ ช่องหนึ่งซึ่งเรียกว่าโสตทวา สิ่งที่มาสัมผัสกับประสาททางหูคือเสียง เมื่อผู้ฟังมีสติกำหนดรู้จิตเสียงเข้ามามีสติรู้ ได้ชื่อว่าเอาเสียงเป็นสิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติ ทางเข้าทางออกของอารมณ์ มีอยู่ห้าคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องใช้ของจิต ซึ่งโดยธรรมชาติของจิตแล้ว เขาไม่มีร่างกายตัวตน เป็นแต่เพียงความรู้สึกรู้นึกรู้คิด ในขณะที่มีกายเป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้น เครื่องมือสื่อสารกับโลกภายนอกของจิตคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่แหละ เป็นที่เกิดของอารมณ์และกิเลสทั้งหลาย เมื่อตามองเห็นรูป ถ้าหากว่าจิต อ่อนสติ หรือสติอ่อนรู้ไม่ทัน เผลอเกิดความยินดีก็เป็นกามตัณหา เกิดความยินร้ายก็เป็นวิภวตัณหา ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นในความยินดียินร้ายก็เป็นภวตัณหา สิ่งที่ผ่านเข้ามาทางหูจมูกลิ้นกายก็ดี ก็เช่นเดียวกัน เมื่อสิ่งซึ่งมาสัมผัสกับ จมูกลิ้นกายและใจ ถ้าเกิดความยินร้ายก็เป็นกิเลส ยินดีก็กามตัณหา ยินร้ายก็วิภวตัณหายึดมั่นในสิ่งนั้นก็ภวตัณหา เมื่อจิตมีความรู้สึกว่ามีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอยู่พร้อม เขาก็ย่อมมีความยินดียินร้าย ถ้าสิ่งที่พอใจยินดีก็มีความทะเยอทะยานอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น แต่สิ่งใดไม่พอใจเกิดความยินร้ายก็ทะเย ทยานอยากจะให้พ้นไปหรือหนีให้พ้น ในเมื่อไม่สมหวังหรือหนีไม่พ้นก็เป็นทุกข์ ทุกข์ที่เกิดเพราะตัณหาคือทุกข์อริยสัจ ทุกข์อริยสัจนี่หมายถึงทุกข์ใจ ทุกข์ที่เกิดกับใจ เป็นทุกข์ที่มีใจเป็นผู้รับรู้ แต่ว่าทุกข์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีตาหูจมูกลิ้นกาย ตามธรรมชาติของจิต ถ้าหากว่ามีแต่จิตดวงเดียวไม่มีกาย ไม่เห็นจะมีอะไรจะเป็นทุกข์ เช่นอย่างผู้ที่ทำสมาธิจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ จนกระทั่งรู้สึกว่ากายหายไป ยังเหลือแต่จิตดวงเดียวลอยเด่นอยู่ในท่ามกลางแห่งความว่าง สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มี ความยินดีไม่มีความยินร้ายไม่มี แม้แต่จะไปมีความคิดความอ่านก็ไม่มี เพราะว่าไม่มีประสาททางกายช่วยให้เกิดความคิดอ่าน หรือไม่มีส่วนที่จะช่วยให้เกิดความยินดียินร้าย ในเมื่อเรามาพิจารณากันดูให้ซึ้ง ความทุกข์ที่มีอยู่ในโลกนี้ที่เราเสวยอยู่เพราะเรามีกาย ถ้าหากว่าเราไม่มีกายมีแต่จิตวิญญาณดวงเดียว ความสุขก็ไม่มี ความทุกข์ไม่มี ความยินดีไม่มี ความยินร้ายไม่มี มีแต่ความว่างเปล่า ว่าสุขก็ไม่ใช่ จะว่าทุกข์ก็ไม่ใช่ มันเป็นกลางกลาง อันนี้คือความเป็นจริงของจิตแท้จิตดั้งเดิม จิตก็จะอยู่นิ่งๆว่างๆ ปภัสสรมิทัง ภิกขเวจิตตัง โดยธรรมชาติของจิตดั้งเดิมเป็นธรรมชาติประภัสสร แต่อย่าไปเข้าใจว่าจิตประภัสสรคือจิตหมดกิเลสถึงพระนิพพานไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นจิตที่สะอาด เพียงแค่สะอาดไม่ถึงความบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง เหมือน ผ้าสีขาว เรามองดูแล้วมันเป็นผ้าที่สะอาดเพราะมันเป็นสีขาว ไม่ถูกต้องด้วยฝุ่นละอองหรือสี มันก็ยังคงความเป็นผ้าสีขาวของมันอยู่อย่างนั้น จิตของคนเรานี่ก็เหมือนกัน ดั้งเดิมก็เป็นจิตที่มีสีขาว แต่ในบางครั้งจะมัวหมองขุ่นมัว เพราะอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกาย ไปปรุงแต่งจิตให้มีความยินดียินร้ายจึงเกิดความมัวหมอง เกิดความเศร้า เกิดความไม่สะอาด แล้วก็แสดงปฏิกิริยาออกไปยินดีบ้างยินร้ายบ้างแล้วก็เป็นทุกข์ อันนี้ในขณะที่กายมาปรากฏ แต่ถ้าว่าจิตไม่มีกายก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ที่เรามีอุบาย ครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้ามีอุบายวิธีให้เราปฏิบัติ หลายแบบหลายอย่าง เฉพาะแต่สมถกรรมฐานอย่างเดียวมีถึง40 แบบ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้นักปฏิบัติทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิ ถึงจุดที่ไม่มีอารมณ์จิต มีแต่จิตนิ่งสว่างไสวอยู่รู้ตื่นเบิกบาน ก็เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าจิต แท้จิตดั้งเดิมของเรานั้นมันเป็นอย่างไร ในเมื่อเราได้รู้ความเป็นจริงของจิตแท้จิตดั้งเดิม เราก็จะได้ความรู้ว่า จิตเก่าแก่แท้ดั้งเดิมของเรานั้น เป็นจิตที่ประภัสสร เป็นจิตที่เป็นปกติ เป็นจิตที่ค่อนข้างจะสะอาดแต่ไม่ถึงบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง ที่ว่าไม่บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงนั้นก็เพราะเหตุว่า มันไปสะอาดบริสุทธิ์เฉพาะในขณะที่อยู่ในสมาธิที่ไม่มีอารมณ์ไม่มีร่างกายตัวตน แต่เมื่อออกมาจากสมาธิมาแล้ว มันมามีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ มันก็สร้างความยินดียินร้ายไปตามอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา จึงทำให้จิตเศร้าหมองบ้างผ่องแผ้ วคำ สลับกันไปเป็นช่วงๆ ในสมัยโบราณพวกฤาษีชีไพรทั้งหลาย เขาบำเพ็ญสมาธิภาวนาได้ฌานสมาบัติ8จิตที่อยู่ในสมาบัติ8ตั้งแต่ขั้นจตุตฌานขึ้นไป จะรู้สึกว่าไม่มีร่างกายตนตัวปรากฏ ผู้ทำสมาธิภาวนาได้ฌานก็ไปหลงติด หลงติดความว่างในสมาธิในฌาน ก็ไปเที่ยวสำคัญว่าตัวได้สำเร็จพระนิพพานสำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วไปชะล่าใจว่า ในเมื่อเราใกล้จะตายเรารีบกำหนดจิตเข้าสู่สมาธิทำจิตให้ดำเนินไปตามขั้นตอนของฌาน ในเมื่อตายไปแล้วก็ไปเกิดในฌานก็สำเร็จพระนิพพาน ส่วนใหญ่พระฤาษีเขาเข้าใจกันอย่างนี้ อันนั้นเป็นสมาธิตามแนวทางพวกฤาษีที่บำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าบ้างเป็นพระอรหันต์บ้าง มุ่งแต่ความสงบมุ่งแต่อิทธิฤทธิ์ มุ่งแต่ความเก่งมุ่งแต่ความรู้ความเห็นในสิ่งต่างๆ ซึ่งตามมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ ในเมื่อพระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงชัดเจนในเรื่องของสมาธิ พระองค์จึงมาบัญญัติสมาธิ ที่เป็นไปตามแนวทางของฌานสมาบัติว่า อารัมมณูปนิพพาน คือเมื่อจิตสงบแล้วไม่รู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียว ความรู้ไม่ปรากฏ สบายดีเหมือนกัน แต่เสร็จแล้วสมาธิในระดับฌานสมาบัตินี้มันเป็นสมาธิเพียงแค่ขั้นโลกีเท่านั้น ยังไม่ถึงขั้นโลกุตระ อย่างดีผู้สำเร็จสมาธิในขั้นนี้ก็ไปเกิดเป็นพระพรหม ตั้งแต่ปฐมฌานจนกระทั่งถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ถ้าฌานไม่เสื่อมสมาธิไม่เสื่อมตายแล้วไปเกิดเป็นพระพรหม มีอายุยืนตั้งหลายกัปหลายกัลป์ ห่วงเวลาที่จะบำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้ อันนี้เป็นสมาธิที่ยังไม่เข้าทางแห่งอริยมรรคอริยผล ส่วนสมาธิที่เข้าในทางแห่งอริยมรรคอริยผล หมายถึงลักขณูปนิชฌาน เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วความสงบของจิต ก็มีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา เช่นเดียวกันกับสมาธิในฌานสมาบัติ แต่เมื่อจิตสมาธิของ ในแนวทางอริยมรรคอริยผล เมื่อจิตสงบลงไปแล้ว ในขั้นต้นก็อาจจะมีความสงบเข้าไปสู่ฌานที่ 1 2 3 4 ในแนวเดียวกันกับฌานสมาบัติ แต่ว่ามันมีทางแยก สมาธิตามแนวทางอริยมรรคมันจะแยกได้แก่สมาธิเบื้องต้น ท่านผู้ปฏิบัติลองสังเกตดูให้ดี เช่นอย่างเราบริกรรมภาวนาพุทโธเป็นต้น เมื่อบริกรรมภาวนาไป ก็รู้สึกว่าจิตมีอาการเคลิ้มเคลิ้ม จิตหยุดบริกรรมภาวนา แล้วความคิดอื่นมันเกิดขึ้นนอกจากบริกรรมภาวนา ในลักษณะอย่างนี้เรียกว่าจิตกำลังจะเดินเข้าไปสู่อารัมมณูปนิพพาน ในบางครั้งบางทีนักปฏิบัติทำสมาธิให้ได้อัปปนาถึงอัปปนาสมาธิ ภาวนาพุทโธทีไรจิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิทุกครั้งทุกที แล้วไปนิ่งอยู่ในอัปปนาสมาธิเป็นเวลานานๆหลายๆชั่วโมง ทีนี้แต่เมื่อภายหลังเรามาภาวนาพุทโธพุทโธเพียง 2-3 คำ จิตมันก็วูบลงไปนิดหนึ่ง แล้วก็เกิดความรู้ขึ้นมาฟุ้งๆขึ้นมาอย่างกับน้ำพุ นี่ถ้าจิตของท่านผู้ใดเป็นไปอย่างนี้ กำลังจะก้าวขึ้นสู่ลักขณูปนิชฌาน ลักขณูปนิชฌานจิตสงบแล้วมีความคิดอ่านเกิดขึ้น ถ้าหากผู้ปฏิบัติไม่เข้าใจจิต ปล่อยให้จิตคิดไปตามธรรมชาติของจิต แล้วมีสติกำหนดตามรู้ อารมณ์จิตไป บางทีเราอาจจะท้าทายว่าเธอจะคิดไปถึงไหนฉันจะตามดูเธอ แล้วก็ปล่อยให้คิดไปตามธรรมชาติ อันนี้ความคิดความเข้าใจอันนี้ อาจจะขัดกับความรู้สึกของท่านผู้ฟัง เพราะส่วนใหญ่เราจะได้รับคำแนะนำตักเตือนว่า ถ้าภาวนาพุทโธอยู่ ถ้าจิตนิ่งอยู่กับพุทโธก็ปล่อยให้มันอยู่ไป แต่ถ้าจิตทิ้งพุทโธไปคิดอย่างอื่น พอรู้ตัวให้ดึงกลับมาหาพุทโธอีก นี่เราจะได้ยินครูบาอาจารย์ท่านสอนอย่างนี้ แต่วันนี้ท่านมาได้ยินว่า เมื่อจิตของท่านอยู่กับพุทโธปล่อยให้มันอยู่ไป แต่ถ้าจิตทิ้งพุทโธไปคิดอย่างอื่นปล่อยให้มันคิดไป ประเดี๋ยวท่านก็จะคิดว่าเอาอะไรมาพูด เท่าที่นำเรื่อง นี้มาพูดซ้ำอีกทีหนึ่งก็เพราะเหตุว่า ยังมีหลายหลายท่านที่ทำสมาธิภาวนาจิตสงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิ แต่เมื่อภายหลัง พอบริกรรมภาวนาหรือกำหนดจิตเพียงนิดหน่อยจิตจะสงบวูบลงเป็นสมาธิแล้วความคิดมันก็ฟุ้งฟุ้งขึ้นมา ไปพยายามห้ามไม่ให้มันคิด ไปดึงมันมาหาพุทโธอีก มันก็ไม่ยอมอยู่ หนักหนักเข้า นอกจากจะไม่ยอมอยู่แล้วยังทำให้รู้สึก เกิดความตึงเครียด ทำให้ปวดศีรษะ คล้ายๆกับจะเป็นโรคประสาท ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเราไปขัดขวางธรรมชาติของสมาธิ เราว่าได้กล่าวแล้วว่าสมาธิมีอยู่สองอย่าง อารัมมณูปนิธาน จิตสงบนิ่งเป็นสมาธิรู้ที่จิตเพียงอย่างเดียว ความรู้อื่นไม่ได้เกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งอารัมมณูปนิอรัมมณูปนิธาน เมื่อจิตสงบแล้วความรู้ความคิดอ่านมันเกิดขึ้นอย่างกับน้ำพุ ทีนี้ถ้าหากว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้ ถ้าผู้ปฏิบัติสมาธิภาวนา ไม่เข้าใจผิด ปล่อยให้มันคิดไปตามธรรมชาติของมัน แต่เรามีสติกำหนดรู้ความคิดนั้นไป จิตคิดไปถึงไหน คิดเรื่องอะไร คิดเรื่องบุญคิดเรื่องบาปคิดเรื่องกุศลเรื่องอกุศ ลปล่อยให้คิดไป บางท่านอาจจะคิดว่าถ้าเผื่อไปคิดถึงเรื่องบาปทำบาปทำกรรม กลัวว่าจะเกิดเป็นบาปเป็นกรรมขึ้น ความจริงสิ่งที่สำเร็จเป็นมโนกรรมนั้นเราต้องมีเจตนาคือความตั้งใจจะคิด แต่ถ้าอยู่ๆแล้วจิตคิดขึ้นมาลอยๆไม่ได้ตั้งใจ มันไม่สำเร็จเป็นมโนกรรม ดังนั้นเมื่อจิตของท่านคิดอะไรขึ้นมาปล่อยให้คิดไปเอาความคิดเป็นอารมณ์สิ่งรู้สติเป็นสิ่งระลึก เอาอารมณ์เอาความคิดเป็นสิ่งรู้ของจิต เป็นสิ่งระลึกของสติ ทีนี้ถ้าหากว่าสติของเราไปกำหนดจดจ้องรู้อยู่ที่ความคิดที่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป โดยไม่สนใจกับสิ่งอื่น รู้แต่ความคิดอย่างเดียว มันก็กลายเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรียกว่าเจริญจิตตานุปัสสนา คือจิตกำหนดเอาความคิดเป็นอารมณ์ ทีนี้ในบางครั้ง ถ้าเรากำหนดรู้อารมณ์จิตไปเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ความคิดนั้นมันอาจจะมายั่วให้เราเกิดความพอใจไม่พอใจ แล้วก็เกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมา เมื่อจิตมีสติกำหนดรู้ที่เวทนาก็เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถ้าจิตไปกำหนดหมายรู้เรื่องแห่งความคิด ซึ่งเป็นกุศลหรืออกุศล ก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรามีความคิดได้เพราะเรามีกาย อาศัยกายเป็นเครื่องมือ ความรู้ว่ามีกายก็เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ความรู้ว่ามีเวทนาสุขทุกข์ก็เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ความรู้ว่าจิตมีความคิด ก็เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ความรู้ว่า ความคิดนั้นดีชั่ว เป็นกุศลหรืออกุศล ก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน บางทีเราอาจจะได้เจริญสติปัฏฐานสี่ ในขณะจิตเดียวพร้อมกันไป เพราะถ้าจิตรู้ว่ามีกายก็กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้ว่ามีความคิดก็จิตานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้ว่าความคิดทำให้สุขหรือให้ทุกข์ก็เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้ว่าจิตคิดเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษเรื่องประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การปฏิบัติธรรมที่ท่านแบ่งภาคเอาไว้ ท่านพูดถึงเรื่องการเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก่อน แล้วก็มาเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานโดยลำดับ คือว่าทำให้คล่องตัวชำนิชำนาญแต่ละอย่างละอย่าง แต่ความจริงไม่ใช่เป็นอย่างนั้น เพียงแต่เรามีสติกำหนดรู้จิตของเราเพียงอย่างเดียว แม้แต่ความรู้สึกความคิดที่ยังหยาบหยาบ เราก็จะสามารถว่าเรามีกาย สามารถรู้ว่าเรามีความคิด สามารถรู้ว่าเรามีสุขมีทุกข์ สามารถรู้ว่าจิตของ ความสงบของจิตนี่ก็มีอยู่สองขั้นตอนเหมือนกัน อย่างหนึ่งผู้ปฏิบัติน้อมจิตให้เกิดความสงบ หรือน้อมจิตให้ผูกอยู่กับอารมณ์เดียว เพียงแต่จิตหยุดคิดหยุดความวุ่นวายไปรู้ในสิ่งสิ่งเดียว แต่หากว่าความตั้งใจที่จะควบคุมจิตให้รู้ในสิ่งเดียวยังไม่หมดไป แต่สามารถทำจิตให้สงบได้ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ความสงบยังไม่ใช่สมาธิ สมาธิจะมีขึ้นได้ต่อเมื่อผ่านความสงบไปแล้ว เมื่อจิตเกิดมีความสงบ สมาธิดิ่งลงไป เกิดมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่ง มีความสว่างไสว จิตปฏิวัติตัวไปตามขั้นตอนของสมาธิ จิตจะอยู่ในฌานที่หนึ่งก็เป็นไปเอง จะก้าวขึ้นสู่ฌานที่สองก็เป็นไปเอง จะเข้าขึ้นสู่ฌานที่สามที่สี่ หรือไปถึงสมาบัติ8ก็เป็นไปเอง ในเมื่อสมาธิตามธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาแล้ว ผู้ปฏิบัติไม่มีสิทธิ์ที่จะไปน้อมจิตให้มันเป็นอย่างนั้น ให้มันเป็นอย่างนี้ ถ้ายังน้อมจิตน้อมใจยังตั้งใจได้อยู่ มันก็ไม่ใช่สมาธิโดยธรรมชาติ เป็นแต่เพียงว่าเราแต่งให้จิตสงบได้ แล้วก็น้อมไปนึกถึง ขั้นของฌานนั้นๆว่ามันมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น โดยเอาสัญญาความจำเข้าไปปรุงแต่งสมาธิและฌานของเราให้เป็นไปตามขั้นเขา แต่มันเป็นเพียงสมาธิหรือฌานที่เราปรุงแต่งเอา มันยังไม่ใช่ของจริง ในเมื่อเราภาวนาทำสมาธิยังไม่ใช่ไม่ถึงของจริง หรือไม่รู้ของจริง สมาธิยังไม่เป็นเตโชธรรมธาตุ เราจึงไม่สามารถที่จะ